ถานีศาลายาที่นี่สถานีศาลายาผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีศาลายา ควรนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
เดี๋ยวผมจะลงที่ สถานีแห่งนี้
มาลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าแปดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีน้ำตกปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีศาลายาแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลาธรรมศพเป็นสถานีต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ผมก็ลงมาจากขบวน สองห้าแปด นะครับ รถไฟธรรมดา สายน้ำตกธนบุรีนะครับ ตอนนี้ขบวนที่ สองห้าแปด จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศาลายา กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีศาลายานะครับ